วงสุนทราภรณ์ก็สร้างความประทับใจในฐานะต้นตำรับเพลงลีลาศนะคะแล้วก็ชวนประชาชนที่มาชมการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มาร่วมสนุกนะคะออกมารำวงกันแล้วก็วาดลวดลายลีลาศหน้าเวทีกลางลานพระราชวังดุสิตนะคะงานนี้ถูกใจผู้ชมอยู่ไม่น้อยค่ะมีผู้มาร่วมเต้นลีลาศนับร้อยคู่เลยทีเดียวค่ะ
พลิ้วไหวไปกับจังหวะชะชะชาทันทีที่บทเพลงสุขกันเธอเราดังขึ้นจนเหมือนว่าหลายคนจะลืมวัยเต้นไม่หยุดแม้จะผ่านไปแล้วหลายเพลง ซึ่งก็ทำให้เวทีลีลาศกลางแจ้งลานพระราชวังดุสิตคึกคักขึ้น ถือเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของคู่ลีลาศนับร้อยคู่ที่ตั้งใจมาออกลีลาตามจังหวะเพลงรวมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาและร่วมย้อนวันวานไปกับเพลงดังในอดีต
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าคู่ไหนไหนสำหรับวันนี้ถึงแม้ว่าสะโพกเอวไหล่อาจจะยักย้ายไม่ได้แบบมืออาชีพ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหัวใจเต้นเป็นจังหวะลีลาศแล้วแล้วก็ไม่ผิดฟลอร์แน่นอนค่ะ ไปคุยกับอาเขาดีกว่านะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอาคะ วันนี้เป็นไงคะมาเต้นลีลาศไม่ได้เต้นนานแบบนี้แค่ไหนแล้วเอ่ย
ก็เต้นอยู่เรื่อยๆประมาณเดือนละสองสามครั้งนะครับ
สนุกไหมคะ
ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการออกกำลังกายเพราะเราอายุมากแล้วเป็นการออกกำลังที่สนุกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ได้ยินยืนยันแบบนี้เห็นทีจะหยุดยากแล้วล่ะค่ะ
เพราะรู้จักกันมาก่อนหน้าทำให้คู่ของเบญจพรบุญญานุวัฒน์และวิชิตชูเมืองเลือกจับคู่กันในงานนี้และด้วยประสบการณ์ในการเต้นลีลาที่มีมากกว่าสิบปีทำให้ทั้งคู่เต้นเข้าขากันได้ไม่ยาก นอกจากลงทุนทั้งแต่งหน้าทำผมและชุดที่ใส่ยังนัดแนะกับกลุ่มเพื่อนอีกหลายสิบคนเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
ปกติถ้าที่อื่นจัดเต้นกลางลานนี่เราจะไม่ไป ใช่ไหมทุกคนบอกเอ๊ะมีฟลอร์หรือเปล่าไม่มีฟลอร์ พื้นอย่างนี้เราก็เต้นได้ไม่ต้องห่วงอย่างอื่นเลยปกติแล้วรองเท้าใช่ไหมคะต้องรักษานี่ไม่เลยแล้วยิ่งยิ่งเป็นปีพิเศษอย่างเงี้ยตอนแรกเพื่อนบอกมามาก็ก็สงสัยว่าทำไมมามาเพราะว่าเป็นปีที่ทำเพื่อในหลวงด้วยเราก็มาร่วม ได้ร่วมสนุก
ประชาชนส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วม แต่ถ้าเพื่อเราบรรเลงเป็นเพลงลีลาศเนี่ยใครที่ลีลาศเป็นก็สามารถที่จะมีโอกาสมาร่วมสนุกสนานนะคะ แล้วก็ถือว่าทุกคนเนี่ย เป็นการรวมตัวรวมใจนะคะ แล้วก็เพิ่มความสามัคคีในชาตินะคะ โดยใช้เพลงเนี่ยเป็นสื่อค่ะ
ลีลาศเป็นการเต้นรำแบบตะวันตก สันนิษฐานว่าเข้ามาเผยแพร่ในเมืองไทย สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และได้รับความนิยมมากในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ปัจจุบันมีหลักสูตรลีลาศที่เป็นมาตรฐาน และบรรจุเข้าเป็นวิชาการสอนในระดับมัธยมและอุดมศึกษา ครั้งนี้ถือเป็นการนำเอาลีลาศมาสร้างสีสันผ่านบทเพลง โดยวงสุนทราภรณ์แสดงต่อเนื่องตลอดสองชั่วโมง ทั้งยังนำเพลงรำวงที่คุ้นเคยบรรเลงให้ผู้ร่วมงานหลายวัยได้สนุกสนานร่วมกันด้วย